เราได้รับเนียะมัตแล้วเราจะรักษายังไงแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่ามันจะมีในซูเราะห์อัลฟัจรีนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฟามันอินซานุอิซามับตะลาฮุร็อบบุฟะอักรอมะฮุวะนะอะมะฮุฟะยะกูลร็อบบิอักรอมันคนเวลาได้รับเนียะมัตบางทีก็หลงตัวเองหลงตัวเองก็คืออะไรเพราะฉันเพราะผมจึงบอกว่าถ้าท่านฟังคำพูดผมดีๆนะเวลาผมอยู่ที่นี่นะผมจะไม่ใช้คำว่าอิหมัมผมจะใช้ว่าคณะกรรมการบริหารมัสยิดอิหมัมก็เตบิลาและกรรมการ12คนคือคณะกรรมการบริหารมัสยิดคนที่เป็นประธานคือใครอิหมัมโรงเรียนจะเสร็จเพราะคณะกรรมการและพวกท่านเวลาจะทำอะไรก็ตามโรงมัสยิดจะได้มัสยิดดีเด่นเราก็บอกว่าอ๋อเพราะกรรมการดังนั้นถ้าเราไปบอกเพราะตัวเราใช่ไหมล่ะนั่นเรากำลังจะไปสู่อายะห์กุรอานที่บอกว่าอ๋อเวลาดีแล้วก็บอกเพราะเราแต่เวลาถ้าไม่ดีปุ๊บอัลลอฮ์ฟะกอดะรออะลัยฮิริซกออัลลอฮ์กำหนดจำกัดไอ้พวกนี้จะโวยวายแล้วว่าอะไรนะอัลลอฮ์ทรงอะไรอาฮานัน แหมดูอัลลอฮ์ช่างเหยียดหยามอัลลอฮ์ดูถูกฉันอัลลอฮ์ทำไมทำกับฉันแบบนี้เคยได้ยินแบบนี้ใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้พวกเราก็ชอบพูดกันแบบนี้แหละอ่ะทำไมไม่ไปล่ะอ๋ออัลลอฮ์ไม่ให้ไปเฮ้ยอัลลอฮ์ไม่ได้เกี่ยวอัลลอฮ์น่ะคงกำหนดแล้ววันนี้ทำไมขับรถเป็นงี้ล่ะอัลลอฮ์กำหนดอินนาลิลลาห์ดีกว่าไหม วันนี้เราชอบพูดแบบนี้หมดเลยนะเป็นไงล่ะเอาอัลลอฮ์ให้อัลฮัมดุลิลลาห์เดี๋ยวอัลลอฮ์ให้แต่เวลาไม่ดีมาปุ๊บโทษใครอัลลอฮ์อีก